ไอ้นี่พวกมึงทำอะไรกันเนี่ย พวกมึงมาโดดปัญญาอ่อนอะไรตรงนี้นะฮะ
ปลากลัว <laughs> ไปดีกว่าวะเหี้ย
ไหนมันเราจะ ยังไงเราจะสามัคคีเราจะแข่งกันเองหรือยังไง
สปาเรือ แข่งกันเองวะล่ะ
ได้กูเองนะไอ้หม่ำ
วัดเชิงกัน
กูไปแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ยเหลือกู
อันนี้ของกูของกู
โอ้โดนแย่งเฉยเลยแล้ววะโอเคไม่เป็นไร
อ้าวขับยังไงวะ
ขับไปดิคลิกซ้ายไง
ขับไปดิขับไปไหมอ๋อ
ต้อง โอ้โห ไอ้เหี้ยว่าไปด้วยกันดีกว่าวะ
ทำไมมันแรงอ่ะนะ ไป
มันต้องใช้เมาส์ไงบังคับอ่ะไอ้เหี้ย
เอารอดไหม คือเพิ่งซื้อเกมมาก็มั่วแล้วอ่ะมันบังคับยังไงนะ
ไม่น่ารอดอ่ะ
เดี๋ยวจะบังคับอ่ะ
ตายเลย Achievement IP Dead
อ๋อต้องคลิกซ้ายเหรอ
คลิกซ้ายแล้วแม่งโอ้
โอ้
โอ้โห
โห
กูเข้าใจแล้ว
ว่าไปด้วยกันไหม ไปด้วยกันไหม
อ๋อต้องพายอย่างนี้เหรอ อ๋อกูอ๋อไปเลยเป็นเงี้ย
โอ้โห
เออมั่วเลยมั่วเลย
ปะ ไปกูมา
เฮ้ย
เออไป
ทำไมดู
เราไปด้วยกันดีกว่า
คือเราดูชาวบ้านมันก็ดูง่ายนะแต่พอมาเล่นเองมัน
มาไป พายฝั่งซ้ายกูพายฝั่งขวา
คนละ feel เลยอ่ะ มึงโอเคไหมเนี่ยกูถามเนี่ยมึงโอเคกันไหมมันต้องพายยังไงอ่ะอ๋อ พายเรือแบบ
โอ้แม็กมันไม่มีที่กันแล้ว
อารมณ์เหมือนพายเรือชีวิตจริงเลยนี่มาอ๋อแล้วมันทำไมเรือ
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ย
ไหวไหมล่ะอ้าวเฮียมัวแต่มองเพื่อนอ้าวกูล่วงแล้วตอนนี้ เอาเรา
เริ่มไหนอ่ะ
จุดเริ่มต้นนี่แหละ
อ๋อ
เราชิเมนเลยอ่ะ
เหมือนกัน ไปด้วยกันเถอะ
มาเราไปกันดีกว่าไปกันไปไกลมา ลากขวาอย่างเงี้ย
อ๋อ
ซ้ายขวามึงอะไรเนี่ยมึงใครซ้ายใครขวาเนี่ยเอาสักอย่างดิ วันเนี้ยกูบอกเลยไม่น่าจบอ่ะ โอ้ยกูจะถึงฝันไหมเนี่ย ไป ขับไปไม่ใช่ขับอย่างนั้นดิ
ไอ้เป๊กยายา
พี่ขับลงเหวอีกปะโถเอ้ยคือจะบอกว่าเกมนี้แม่ง
คนละลาน
เล่นยากมาก
ยากมาก
ดูเขาเล่นอ่ะเอ้ยมันก็แอบดูไปตลกดีนะแต่มาเล่นเองอ่ะโอ้โหแม่งคนละ feel เลย ออกไปแล้วเนี่ยกู ไปก่อนเลย อ่ะเอาง่ายๆวันเนี้ย เอาให้ถึงสักเอา what
อ่ะ ไม่รู้เป็นใคร
ตายยังไงอ่ะ
เอา กูเคลียร์กดเคลียร์
โอ้เกียร์หาพ่อ มันขับยากแท้อะนะ มึงอย่าเพิ่งกดเคลียร์นะ ให้กูนั่งก่อน
เออไปก่อน
ให้กูขับเลยก็ลำบากอ๋อ เอางี้อ๋อต้องค่อยๆเว้ยค่อยๆเว้ยอย่าสะบัดเมาส์แรงเว้ย เอาไปแล้ว
ไปแล้ววะ
อ๋อขวาบนมันมีนักสกอร์ตายนี่ใช่ไหมเออ
เออกูตายไปแปดแล้ว
เอา ไปแล้วเหรอ นี่
กูตายหกแล้วอ่ะ
ผมค่อยบรรจง ผมบรรจงเลยฮะ เฮ้ยแล้วผมมาไงแล้วผมมา ผมบอกแล้วคุณนี่ ไปช้าๆช้าๆโอ้ย ผมแซงแล้ว บอกเลย ปึ๊บ
โอ
ปึ๊บ้
ยเฮีย
ปึ๊บข้างหน้ามีอุปสรรคข้างหน้ามีอุปสรรค
สัตว์ล่วง
ชิดไปชิดไปอ๋ออ๋อเข้าใจเละ
โอ้ โอ้
เอ้ยเลี้ยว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 ไอ้สัตว์ไปเหี้ยเอ้ยตกจะถึง
เออ
checkpoint แล้วข้างหน้าเม ก็ feel เหมือนแบบ
ยากนะแอบยาก
เราแบบสมมติว่า ปี 54 น้ำท่วมใช่ไหมเคยพายเรือปะ
ระดับพายเรือชีวิตจริง เออเฉย
ก็นั่นแหละซ้ายขวาเกมเนี้ยมันเรากด WASD กดไม่ได้ต้องใช้เมาส์อย่างเดียวคลิกซ้ายพายคลิกขวาเปลี่ยนมุม
โอ้โหแม่งเวน
กล้อง ซ้ายขวา เฮ้ยค่อย
ตาย
ขยับเมาส์เบาๆเพื่อน
นะครับ
ไอ้มาร์คขยับเบาๆอย่าขยับแรง
พยายาม
ขยับเบา
พยายามเบาเบาเบาเท่ากูอะ
ๆเบาๆไว้เออ เออหมุนหมุนไม่ได้เหรอ ฮึบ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 โอเคโอเค เออเออค่อยๆใจเย็นช้าๆช้าๆเฮ้ยตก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 
โอ้ย ไอสัตว์ มึงเอา
มึงทำไมมึงพายกันอย่างงี้วะกูไม่เข้าใจอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยตกแล้วตกแล้วตกแล้ว เฮ้ยตก
ตกจริง
ตกไป ตกจริง
ทำไมเรือมันไม่เคยจะตรงเลยวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งถอย ถอย
ถอยยังไงอ่ะ เออเนี่ย
ต้องพายตีทวนกระแสน้ำ
เฮ้ย ไปไปไป
อ่า
ไป
อ่า
ไป
เอาหนักไม่มากครับ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอ็กไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียกูว่าไปลองไปทีละคนเหมือนเดิมไหม โอเคตอนนี้เพื่อนเราตุยไปแล้วผมกำลัง
อ่าตัวอีกอ่ะมา
ถึงฝัน
ไปด้วยกันป่ะ
<laughs> ไปด้วยกัน
พวกมึงไป เดี๋ยวเราเฟลกันแม่งไอ้เหี้ย อ่ะ
เฮ้ยสวย เออพอแม่งพายคนเดียวแม่งขับง่ายกว่าพายหลายคนอีก
เหรอวะ
เออเนี่ยกูเช็คควายเนี่ย yes
เพื่อนจะ checkpoint ไหม
ไม่ต้องมาเอง เฮ้ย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 
กูใกล้ถึงยังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอเคตากล้องมาแล้ว
16 นาทีตาย15บ้าบอ
เยี่ยม แล้วแม็กอะ ยังอยู่นู่น
กูกำลังพายมาเลย
รอเพื่อนไหม
ถอยหลังด้วย
รอเพื่อนก่อนไหมรอเพื่อนก่อนไหม
ถอยกลับหลัง
เอาแล้วเว้ยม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 าแล้วเว้ยเออ
เฮ้ย
เอาเลยเอ้ยมึงมาแบบเดิมเลยโอเคเพื่อนกูผ่านแล้ว
เฮ้ยไม่
ทักที
มา
โอ
กูตาย 15 รอบเลย
้ ไปเราไปกันต่อเลยพวกเรา แม่งเอ้ย
ไปไง ล่าสุดไม้พายกูบักอ่ะ
ไม่เบาดิ โอเคค่อยๆพาย ขับเบาๆช้าๆคือเกมเนี้ยกูว่าต้องมีคนทำ
ลำบากมากเลย
speedrun ได้แหละ แต่กูน่าจะล่วงแล้วล่ะ
เออ
ไปละ ไปได้ไปได้ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้ทัน
มาแล้ว ค่อยๆค่อยๆช้าๆใจเย็นใจเย็นไป ทีเนี้ยกูเก่ง โอ้โหแล้วทำไมทางซิกแซกมันเยอะขนาดนั้นนะ ตอนนี้กลายว่ากูเป็นที่โหลละ จากที่ตอนแรกก็ แซงมาดิบดี
งำ
นี่
ล่าสุดกูไปละ
ขับเรืออย่างสบายใจ
ช่วยด้วย
รอด้วยพวกมึง กูเราไปหา
โอ้แตกแตก
ไข่ล่วงไปต่อหน้ากูวะ
เอาผลเอามาแล้วหนุ่ย
กำลังมากำลังมา
ระวังนะโค้งหน้าโค้งหน้าระวัง
เห็นไล่ไล่แล้ว เอ้ยอย่าไม่
อย่าโอ้โห เรียบร้อยเลยเพื่อนกู
โอ้ถึงครึ่งทางแล้วอะ
เอาไง
เฮียเพื่อนผมมารับแล้วอ้าว
กลับเรือก่อน
อะไรอะ มึงมารับกูไม่ใช่เหรอ ไอ้เฮีย
ไม่ได้รับนะ
อะไรอะอยู่ก็ขับพุ่งลงไปเลยคืออะไรอะ ปึ๊บ
อึ๊บ
มาพี่น้องตอนนี้ผมกำลังจะถึงแล้ว ในสุด
อึ๊บ
ผมก็มาที
มึงตายกี่รอบอะตรงนั้นอะ
โอ้13 รอบอะโอ้ ถึงแล้วไปกูไปต่อนะ
เอาไง ไปต่อเลยล่ะ
กูไปต่อแล้ว โอ้โหทางแล้วเนี่ย
เรา
โอ้
ให้ไปสองลำป่ะ ไอ้สี่คนไหม
สี่คนก็ได้ปะ
ไปสรุปจะไปกันใช่ไหมมา
มามึง เออแต่พายนิดเดียวนะ
เอาไป
เอา <laughs> ผ่ายนิดเดียวไอ้สัตว์เห็นภาพเมื่อกี้
เออ
ก็นี่ไง
คืออะไรวะขับลงเหวไปเลย
เออนิดเดียว
ปึ๊บ
เออ
ปึ๊บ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 
อะไรวะ
อะไรนี่คืออะไร อ๋อ
โอ้โหกับดักอีก
อันนี้ต้องระวังนี่ต้องระวัง ไป
อะไรเป็ดคืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็ดไอ
ดักเลย
ประตูอะ ระวังระวัง
เออ
ระวังมันจะร่วงเนี่ย
เฮ้
เออ
ย
เฮ้ยขับไปขับไป
ลวงแล้วนะ
ตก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 
<laughs> ลวง
ตก
แบบมีฐานถูกตรงด้วย ไป
เนี่ยทีนี้ทำไม perfect วะ
ไม่มีคน
เอ้ย
อ๋อ
ออกซ้ายหน่อยออกซ้ายหน่อย
ใช่
เฮ้ยโอเคเป็ดกั้นไว้โอ้เยี่ยมเยี่ยม
อ๋อ
ไปมึงซ้ายอ่ะซ้าย
เออ อดแล้วเช็ค ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ ขวาหน่อยเอ้ยเอา
โอ้
โอ้เป็ด
เป็ดโอเป็ดเดี๋ยวลง
เป็ด
โอ้ยเฮียไอเป็ด หมุนขวาหมุนขวาหมุนขวาโอเค เข้าไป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 เออเนี่ย
ระวังเป็ดเลยอะ สิ่งที่ต้องระวังคือเป็ด
สำคัญคือเป็ดสำคัญคือเป็ด หมุนซ้ายหน่อยหมุนซ้ายหน่อย
ผ่านละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ไม่
ย
โอ้
เฮีย
ไอ้เหี้ย
นรก
คือสัมผัสปิดนิดเดียวแม่งดีไปเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยเหี้ย
โปรดใจเย็นโปรดใจเย็นโปรดใจเย็น
เกือบไม่ได้แล้ว
ตอนนี้
หายใจเข้าลึกๆก่อนไอ้เหี้ยเป็ด
รู้สึกว่าเราเริ่มแย่แล้วทุกคน กูว่าเราจะติด
เป็ดเป็ดเป็ด
เป็ดเป็ดเป็ด
เราจะติดรูปเราจะติดรูป เฮ้ยโอ
เออ้
ยเกือบไปมึงเกือบไปมึง
โอ้
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
แต่เป็ดหน้าไม่แน่นะ
ซ้ายหน่อย
เออเออ
เอาทำไมกลับไปที่เดิมอ่ะ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยพายดิพายดิพายเอาขวาเอาขวาขวา
เฮ้ยเอาขวาดิ
เฮ้ยซ้ายไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยเอาขวา
ซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ย
เออ ขวา อ๋อพาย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 ไปไป
ไอ้เหี้ย เฮ้ยไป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 
เฮ้ย เฮ้ยเกือบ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  เออ
เฮ้ย
ไม่ฮะ เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ What the fuck นี่อะไรเมื่อกี้ไอ้เมื่อกี้คืออะไรอะ มา
อ่ะเดี๋ยวกูไปคนเดียว
ได้
เอาไม่ตาย
โทษทีกดผิดมาอย่าเพิ่งกดนะ
เออ
กูซ้ายให้ เฮ้ยถอยหลังก่อน
แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ
อืมแต่เรียกกลัวไหมเรา
ไป
โอเคไปมาร์คซ้ายซ้าย
เฮ้ย ถอยถอยถอย
ซ้าย
ถอย
เออเนี่ยเราไปงี้แหละ
ถอย
ขวาโอเคมึง balance นะเดี๋ยวเราต้อง balance โอเคเดี๋ยวกูปัดขวาให้
balance ให้มันตรงให้อยู่
เออ ซ้าย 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 ขวาขวาเฮ้ยเป็ดเป็ดเป็ด
ว่าโดนเป็ด นั่น
เฮ้ยเจ๋ง
เฮ้ยได้
สวย เป็ดอีกแล้วอยาอยา
อย่า
กูจะพายหันหลังจริงเหรอ
ไม่รู้ว่า
หมุนได้ไหมหมุนได้ปะหมุนเรือได้ไหมหมุนยังไงอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อโอเคมึงต้องหมุนไอ้มาร์คมึงเป็นหัว
อ่า หมุนเนี่ยอ๋อ
มึงต้องหมุน
หมุนยังไง
อันหนึ่ง
อ๋อคลิกซ้ายค้างคลิกซ้ายค้างโอเค
ไปแล้วโว้ย
โอเคสวยสวย
อยู่แล้ว
ช้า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 โอเค อ๋อถ้าจะหมุนน่ะคลิก
ไปแล้ว
กดคลิกซ้ายค้างโอเคโอเคเข้าใจแล้ว
อาจจะหมุนต้องคลิกซ้ายค้างอ่ะ
ใช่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  ช่วยหมุนนะช่วยหมุนนะ
ไปแล้ว กูหนีจากเป็นนรกได้แล้ว
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวก็ล่วง
<laughs> มันกระโดด
ช้าช้ามาช้าช้า ซ้าย ซ้ายเอ้ยชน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 โอ้ยโอ้เกือบแล้วเกือบแล้วมึง
เฮ้ย
เกือบแล้วมึงข้างหน้าพี่ไปอยู่ข้างหน้าพี่ไปอยู่ ช้าช้า ขวาหน่อยขวาหน่อยเอ้ยมาร์กจะหมุนแรงจะหมุนแรงกูใจคอไม่ดี
หมุนเรือกัน
ไอ้สัตว์ เฮ้ย ซ้ายหน่อยเฮ้ยโอเคผ่านแล้วโอ้ยในสุด เป็น
ผ่านทุกเป็ดแล้ว
เฮ้ย
ปัญญาอ่อนนี่ก็ผ่านนาที
โอ้โห มาเจอตรงนี้อีก
อะไรไม่เป็ดเหรอ
อะไร เฮ้ย
มึงจะ
มีนั่นด้วยป่ะ
มีอะไร
ไอ้เหี้ยสปีด
อะไรวะ
มึง
มาร์ค
โอ้โห เฮ้ย
มาร์คใจเย็นนะ มาร์คมาร์ค
เฮ้ยเฮ้ย
มาร์คทำอะไร
เอา
มึงมาสนามสองทำไม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอสัตว์
โอ้โห
โอ้ย
อันนี้ต้องชะลอป่ะ
ชะลอชะลอกูว่าเรา
เออเหี้ยโดนเป็ดแน่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตรียม
โอ้ยเหี้ย
ไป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 
ไปละกู
เออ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 อะไรวะเนี่ย
อ่ะ เอ้ย
อะไรวะเนี่ย
เออ
ไปช้าช้าช้า
เหี้ยโดน
แน่เห็นปะคำนวณไปแล้วคำนวณไปแล้ว
อุ้ย
ชนชนชนเฮ้ยเป็นไงโอ้โห ทีนี้กูมาดีเพราะกูขับ เพราะกูหัวเรือ
<laughs>
กูต้องท้ายเรือไอ้เหี้ยมึงอยู่อ่ะไม่ได้
ช้าๆมาร์คพายช้า
อืม ไอ้ชายอยู่เนี่ย
โอเค โอเค
นี่ต้องยังไงวะ
ปึ๊บ ปึ๊บ สวย
แต่ไม่ไปถึงยังวะ
กูไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ ไม่รอกูเลย
เออ checkpoint แล้วไปแล้ว
กูตามลองกูไปกูตามไปหลายรอบแล้วนะ เฮ้ยโค้งหน้าปูน
ประตู อึ๊บ อึ๊บเอ้ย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 
อุ้ย
ไม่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 
อุ้ย ไม่ไม่ไม่
โอ้ยเฮียอย่าเข้าเหลี่ยมนั้นแมว
โอ้
เนี่ยคือรอบเนี้ยต่อให้แม็กมาช่วยอ่ะ อยู่ที่เดิม
กูไปก็ไปที่เดิมเลย
อ๋อ
อ้าว
อ๋อ
ทำไมกูล่วงอีกแล้วล่ะ รีบผ่านเรียบไปรีบเก็บเล่นกันอื่นไหม น่าจะยาวนะ กูบอกเลย เนี่ย
พายซ้ายหน่อย
ตอนแรกก็จะผ่านเป็ดแล้วก็ล่วง
ซ้ายหน่อย เฮ้ย
ตอนแรกสองคนกูจะผ่านอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเฮ้ยมาดีมาดี
เฮ้ย
สวยสวยสวย
เหรอวะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออเออเออเชื่อกูดิ
ค่อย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  ไปแบบค่อยๆเอ
เออเออเออนี่แหละ
อ นั่นละ
นี่แหละ
ไปไปไปซ้าย เออพอพอก่อน
เออเออ
ไปขวาต่อ
มึงพยายามอยู่ตรงกลางเว้ย จะได้คุมอะไรง่ายๆเว้ย
อ่ะ ไปซ้าย
ซ้าย
เออ
ขวาอ่ะซ้าย แล้วไม่พายขวามั้งอ่ะ
ขวาอ่ะ
เออขวาหน่อยขวายาวเลยพวกมึงอ่ะ
เดี๋ยว
นั่นแหละ
เอ้ย
อ้าว
นั่นแหละสวย
เหี้ยบิด
หุยเล่หุย
ไปเร็วไป
หุยเล่หุย
เฮ้ยเร็วไปเฮ้ย เดี๋ยวร่วงอ่ะ
อะไรไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วง
ไปซ้ายอ่ะ
โอเค
อ่
เอ๊ะ
อะไร
า
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเราเฮ้ยพอ
ไปเป็ดโปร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 
ไปซ้าย ซ้าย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 
มึงหมุนขวาดิ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันตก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 
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยยาย
ไอ้เหี้ยแตก
ยา เป็ดเป็ดอ่ะ
โอ้
สามผ่านแล้วว่าเดี๋ยวกูหาเร็วให้มันสปีดเลย
จบ จบ พอถึง checkpoint แล้วพักก่อนนะโอเคปะ
ปวดนิ้วแล้วน่ะ
ไม่ไหว
นิ้วล็อกละ
มันจะขำตายก่อนดิไม่เงย
ไป
หวังว่าไม่คงจะไม่เล่นรอบสองนะเกมเนี้ย
ไปเลยไปเปล่า
เอาผ่านก็พอนะ กูคงไม่เล่นต่อแน่ไอ้เหี้ย
อุ้ย
ไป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 
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไปช้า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  มัมมัมมัมจะ
เชี่ยชะลออยู่
ไอ้ตรงนี้ไม่ได้
มัมมัมมัม
แม่งเอ้ยแม่งเดียวเหี้ย
มัมมัมไป
เรียนตรงนี้ไม่ได้
น่าจะเบรกถอยหลังไอ้เหี้ย
เออกูหลังก็ได้หลังคนเดียวก็ได้
<laughs>
ปูน
ท่าอะไรของกูเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อย่างนี้ดิ เฮ้ยเฮ้ย เออไปไวเว้ย เออ
ไป แป๊บนึงแป๊บนึงกูขอไปขวาก่อน เฮ้ย
เฮ้ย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 เหลี่ยมนี้ดี
เราเป็ดนะ เฮ้ย
เอ้ยเป็ดเป็ดไอ้เหี้ย
อะไรไงกูว่าแล้ว
กลัวแล้ว อ่ะ
อ๋อ
หมุนอะไรหมุนเบเบเลย
อ๋อ มึงจะบ่นทำไม
เบเบ
โอ้
เฮ้ยไป
โอ้
เอาเลยครับ
ปกติ
เอากลับมาที่เดิม เออ ถ้าเกิดว่าเรือคว่ำเนี่ย ชนะเลยนะ คว่ำแล้วอยู่บนน้ำอ่ะ ไปช้าๆดิไอ้มัม
ไอ้มัมโมยเอ้ย
อ่ะลองกลับมาส่องอีกรอบดู ถ้าในเมื่อสี่คนไม่ได้ ก็ต้องสองถ้าไม่ได้อีก ก็คนพัก นะ
พักไปก่อน พักก่อนแม่บอกให้เธอพักก่อน
มาเร็วว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <coughs> โอเค
คนหนึ่งพายซ้ายคนหนึ่งขวา
มามันใจเย็นนะ มึงเย็น
โอ้โหเขินเลย
มึงเย็นนะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้แล้วเป็ดชนอะไรขนาดนั้นนะ ไปไปไป โอเคไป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 
โอ้ยเนี่ย
ไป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  มาอย่าสะบัดแรงเพื่อนอย่า
เอา
โอเค เกือบแล้วเกือบลงแล้ว มึงปัดช้าๆดิ ค่อยๆปัดอ่ะค่อยๆปัดอ่ะ
เอา
อันนี้ล่วงนะ
มา มึงพายแบบกู
สักพักผลักคนเดียวผ่านนี่ไม่ใช่นะ นั่งมาแทบตายเพื่ออะไรอ่ะ
นี่มึงพายแบบกู
โอ้ กูพายแรงไปเหรอวะ
เออมึงสะบัดแรงไป กูเห็นมึง
กูสะบัดนิดเดียว
โอ้โหนิดเดียวเหรอวะจอกูเห็นแบบเหมือนสะบัดเมาส์แรงมาก
ปึ๊บปับปึ๊บปับ
เออแล้วผมมาไง คุณซักเบิร์ก ผมมาแล้ว
เออ
ผมมาเละ อืม
เออ เฮีย
ได้ไหม
ไอโปอยู่ไหนวะ
กูตาย43รอบไปเลยกับตรงเนี้ย
<laughs>
ไอโปอยู่ไหนวะ
ฮะ
โปอยู่ไหนอะ
กำลัง อยู่ตรง speed แล้ว เฮีย speed ชิบหายแล้ว
สปีด
speed แล้วชิบหายแล้วกูค่อยไปค่อยไป ค่อยไปค่อยไป
กูเห็นแล้ว
ค่อยไป
คือกูจะค่อยๆกระเดิมใช่ไหม
เดี๋ยวข้างหน้า speed นี่ถ้าพุ่งไม่สวยพุ่งไม่ดีนี่ร่วงนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาอย่าอย่าอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอ้ยไป โอ้ล่วงไปแล้ว
<chuckles> ถอยหลังกัน
ไปไปไปเดินหน้าไป ชนเข้านี้ไปเข้าซองนี้เข้าซองนี้ โอเคอย่าแรงนะช้าๆโอเค
เออ อันนี้ไปไง
เข้าไปเข้าไป
มึงเข้าประตูนั้น
เข้าไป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 
มึงเข้าประตูนั้น
เอาขวาหน่อยไหมเอาขวาหน่อยไหมเฮ้ยอย่าขวามากอย่าขวามากเฮ้ย เฮ้ยโอ้
เอ้ย
โอ
โอ้ย้อ่ะ ที่เป็นนรก
ไป
ได้อยู่ปะ
ปล่อยตามกระแสน้ำนะ
ได้อยู่
อ่ะเข้าประตูนั้นให้ได้ปูน
รอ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 อีกรอบนึง
ไป
ฮึบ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 อ้าวติด
อ่ะไปทางหินก็ได้อ่ะ
เฮ้ยเข้านี้ได้นี่ได้ไหม
เออได้ได้
ไปได้ปะ
เออไม่เป็นไรแรกวะ
ได้เหรอวะ โอ้
แล้วข้างหน้าเอาไงดีอะ
ต้องบูทวะ
ไป บูทมึงพายเทียนี่พอมึงไม่ต้องบูท
ต้องตรง
ปล่อยเลยปล่อยเมาส์นะปล่อยเมาส์ปล่อยเมาส์
ปล่อยตามกระแส ฮะ
เออนั่นแหละ
เริ่มตัวพาย
ชะลอ
เออ
ชะลอ
ไป
สวยสวยสวย
อันนี้ปล่อยไปตามกระแสน้ำอันนี้ปล่อยไปตามกระแสน้ำ
เออข้างหน้าใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
แต่ว่า เออใกล้แล้วอีกนิดเดียว
ข้างหน้าเรา ใกล้แล้วใกล้แล้ว
พายซ้ายหน่อย นิดนึงพอนิด
พอแล้วพอแล้ว ขวานิดนึง yes
ปูนอีกนิดเดียว
yes
yes yes
ในสุด
yes
กูผ่านแล้วที
มึงอัดอยู่
โอ้ใช้เวลา
โอ้ 49
โอ้โห
47 นาทีตรงเนี้ย <chuckles> โอ้โหแล้วมึงดูทางข้างหน้าดิ
โอ้โหเออ
ไปต่อเลยเหรอ ไปพอก่อน
ไอ้เหี้ยพักก่อนเลยไอ้สัส